สวัสดีครับ สวัสดีนาๆนะครับผม มื้อนี้นะครับ มีหน้านะครับ พี่น้องนะครับ ว่าให้พ่อลูกสองนะครับ รีวิวปืนนะครับ ได้ยิงรีวิวหน้าไม้นะครับ ที่พ่อลูกสองใส่นะครับผม นี่นะครับพ่อลูกสองใส่นี่นะครับผม เป็น ทรงกำคอนะครับผมพี่น้อง นะครับ ทรงกำคอ รางไม้มะค่าแต้นะครับผม ท้ายนี่เป็นไม้คังหุงนะครับ ใส่ศูนย์ เปิดข้างนะครับพี่น้อง ศูนย์เปิดข้าง นะครับ ข้างหน้ากับแม่นนะครับผม นี่นะครับ ใส่ศูนย์เปิดข้างนะครับ ชัก 70นะครับผม ตัดยางนะครับ14รู3นะครับ ตัดยาง16นะครับผม สาย PE 80ปอนด์นะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ รูปร่าง โดยรวมนะครับผม กับบ่งามปานใดนะครับพี่น้องนะครับผมเพราะว่าพ่อลูกสองเฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองใส่เองนะครับสั่งตารางนี่นะครับผมส่วนพานท้ายนี่เฮ็ดเองนะครับ กรงไก่นี่นะครับ เฮ็ดเองเบิดนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยว มื้อนี้นะครับผมพ่อลูกสองก็มานะครับกับแม่บ้านนะครับผมมาเพิ่นว่าเห็นปลาบ่อนหลายนะครับก็เลยว่าสิมาใส่เบ็ด สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ มื้อนี้ก็เอาเหยื่อเป็นเหยื่อ ไส้เดือนนะครับพี่น้อง ไส้เดือนนะครับผม แล้วก็ ตับไก่หน่อยนึงนะครับผมกับไส้ไก่นะครับผม นะครับ ฝากนะครับพี่น้อง นะครับเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับกับ แม่บ้านนี่เด้อครับพี่น้องนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นการ ถึงว่าตกปลานะครับผมก็เอาปืนมานำนะครับพี่น้อง น้ำก็ไหลนะครับน้ำขุ่นนะครับพี่น้องก็เลย บ่อันนั้นนะครับผมก็บ่ไปยิงปลานะครับผมก็ที่เฝ้าเบ็ดนำแม่บ้านนี้นะครับผม นะครับ เฝ้าเบ็ดนำแม่บ้าน เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันเลยนะครับผม ว่าสิมีโตบ่นะครับมีแต้มบ่นะครับมื้อนี้ นะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับผมให้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับกับแม่บ้านนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเพิ่งออกมานะครับผม ในรอบได้หลายเดือนเพิ่งออกมา หาอยู่หากินนำกันนะครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นก็ยากเอาลูกนะครับ คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองให้เด้อครับ ไปชมกันเลยครับผมว่าสิมีแต้มบ่นะครับผมชมกันเลยครับ ไปกินเบ็ดแล้วพี่น้อง เงาเลยครับเงาเลยเดี๋ยวซ้ำกันครับขอซ้ำกัน
ทำได้จังได้เอาวอนนะ
นี่หมุนอยู่นี่ ปลาอย่างงูพี่น้องนะกินเบ็ดแม่บ้านนะ เดี๋ยวพ่อลูกสองขอ นี่ตัวปลา เปิดไว้หันละเปิดไว้หันละ เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้หมุนลงเหอะได้เหรอ เห็นเห็น โอ้ ปลาอย่างพี่น้องปลาอย่าง ยังไม่เห็นตัว โดโด ปลาโด เออ ปลาโดพี่น้องโดปลาโดปลาโด ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปืนปืน เดี๋ยวซ้ายหนามันใหญ่อยู่ เดี๋ยวมันก็ง่ายดอก โอ้ของกล้องของกล้อง เอาได้วะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูพี่น้อง อึ๊บได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปล่อยปล่อยเสียกปล่อยเสียก ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว อ้ายชะโด เกาะโตพร้อมแม่ เกาะโตพร้อม โอ้ชะโดใหญ่นะครับพี่น้องฝีมือแม่บ้านนะครับ
ดีใจครับ
ประมาณโล หานะครับ
ก็โตบ่
เกาะโต ใกล้สิหลุดแล้ว
เกือบ
โอ้โห ฝีมือเพิ่นครับฝีมือเพิ่นครับพี่น้อง
สุดยอด
โอ้โห เป็นชะโดนะครับใส่เงียนะครับเป็น ตับไก่นะครับผม ตับไก่นะครับ โอ้โห ว่าที่เอาปืนซ้ำพี่น้อง ว่าได้ซ้ำเลยนะครับ
แล่นเขาใส่
โอ้โห พ่อลูกสองแห่งยันหลุดนะครับพี่น้อง
มันหลุดแล้วตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งขาดไปแล้วนะครับกัดขาด
กัดขาด
โอ้เอาใส่เอาใส่โอ้ ฝีมือเพิ่นนะครับ สุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวรุ่นอีกตัวไม่นะครับผมมื้อนี้ปืนก็ที่ไปทำงานนะครับมื้อนี้ นะครับให้แม่บ้าน
สั่น
ตกเลยนะครับขาดไปแล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับผม เชือกขาดนะครับ
เอาใส่ในนี้เนาะ
โอ้บ่ได้นี่ห้อยนี่เลย ห้อยเลยเหลือผูกไว้เอา นะครับขอเจ็บปากกันนะครับผม
แม่นบ่
นี่ก็ย้ายไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ ไม้เก่าเงียบนะครับผม ก็เลย ย้ายมาอีกนะครับตะกี้อยู่พูนนะครับบัดนี้ก็ย้าย ใกล้มัวทางเมื่อแล้วนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวพ่อลูกสองพาไปเบิ่งแม่บ้านนะครับเฮ็ดหยังนะครับ เฮ็ดหยังอ่ะ ฮะ ลักหยัง แม่บ้านเก็บผักกันจองนะครับผม หรือผักไผ่นะครับ บ้านเฮาเอิ้นนะครับ เอาละตีปัน หลายล่ะ โอ้ มายามเบิ่งเบ็ดกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้า นะครับ บ่ได้กะพ้อกันตอนแลงเลยนะครับผมเดี๋ยวสิไปสั่งนะครับปลา ชะโดโต ที่ได้นะครับผมให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าน้ำหนักจักโลนะครับผม เดี๋ยว ถ้าบ่ได้กะ ตอนแลงเลยนะครับผมตอนกลับบ้านเลยนะครับผม ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ นี่นะครับ ตัวปลานะครับผม เดี๋ยวก็ลองชั่งเบิ่งเลยนะครับ ว่าปลาตัวนี้สิหนักจักกิโลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อลูกสองขอเกาะก่อนนะครับ เกาะก่อน อึ๊บ หันไปทางไหนล่ะ หันมาทางนี้ ทางพี้ อึ๊บ 1985 นะครับ กิโล 9 ขีดนะครับผม 1 กิโล 9 ขีดนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับผม ก็พอได้กินแลงนะครับพี่น้องนะครับ กลับมาจากพุ้นนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง หลังจากชำแหละแล้วนะครับ หัวนี่พ่อลูกสองสิต้มยำนะครับผม ส่วนโตนี่เอามาเฮ็ดทอดมันนะครับ ทอดมันปลาชะโดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นทอดมันปลาชะโดนะครับ มื้อนี้บ่มีถั่วฝักยาวนะครับผม เลยบ่ได้ใส่นะครับผม นะครับ แม่บ้านกำลังทอดนะครับผม ทอดมันปลาชะโดนะครับผม เบิดพอดีครับพี่น้องนะครับ กระทะนี่ก็หมดพอดีนะครับ นี่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับผม ไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองบ้านดอนแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ